ซึ่งในงานนี้นะคะก็จะจัดขึ้น สอง วันนะคะ เป็นวันที่ หก กับ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งในวันที่ หก เนี่ยจะมีทั้ง onsite ทั้งออนไลน์นะคะ มีวิทยากร เอ่อกิตติมศักดิ์นะคะมากมายนะคะ มีทั้งความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญนะคะ ทักษะต่างๆนะคะ ที่จะมาสอนพวกเรานะคะ แล้วก็ในวันที่ เจ็ด นะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะ ขอนแก่นนะคะ หรือว่าเอ่อเดินทางมาจากที่ใดก็ได้นะคะ อยากจะให้มาเอ่อ onsite กันนะคะ เราจะได้มีคำพูดนะคะ เทคนิค แล้วก็ได้ลองทำเวิร์กช็อปกันนะคะ เราก็จะสามารถทำให้เอ่อผู้ป่วยหรือว่าคนไข้หรือคนที่เรารักเหล่านี้นะคะ ได้ มี spiritual ที่ดีขึ้นนะคะ ก็ขอฝาก เอ่อกิจกรรมนี้ไว้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจกิจกรรม Grief and Bereavement ของการุณรักษ์นะคะ ของศูนย์การุณรักษ์ก็สามารถที่จะกดลิงก์ที่คอมเมนต์นะคะ ที่โพสต์ได้เลยนะคะ ก็มาเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ